เป็นปัญหามากเลยนะคะสำหรับคนที่ใส่แว่นสายตา เพราะว่าแว่นตาตรงเลนส์แว่นตาเนี่ยมักจะมีพวกคราบเหงื่อคราบขี้ไคลหรือว่าคราบมันๆเนี่ยเพื่อนๆสังเกตไหมคะ จะติดตรงแว่นเนี่ยต้องหมั่นล้างบ่อยๆค่ะแล้วบ้านก็อยู่ไกลร้านแว่นด้วยนะคะคันจะไปซื้อน้ำยาล้างแว่นมันก็ราคาแพงเนาะจะให้ที่ร้านล้างมันก็ไกลเดี๋ยววันนี้นะคะแค่เลจะล้างเองค่ะค่ะเดี๋ยวการล้างแว่นวิธีนี้เนี่ยทางร้านแว่นเขาแนะนำแค่เลมานะคะ เพราะว่าบ้านอยู่ไกลเนี่ยไม่สะดวกไปบ่อยๆให้ล้างวิธีนี้ก็ได้ นอกจากแว่นสายตาแล้วนะคะ เพราะว่าแค่เลใส่แว่นสายตาเนาะพวกแว่นแฟชั่นแว่นกันแดดนะคะ เราก็สามารถเอาวิธีนี้เนี่ยมาล้างด้วยกันได้นะคะ รับรองสะอาดแน่นอนค่ะค่ะแต่ก่อนอื่นเลยก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยฝากกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ เดี๋ยวแค่เลจะเตรียมน้ำใส่กระมังมา1ใบแบบนี้ เราจะนำแว่นนะคะ ลงไปล้างในน้ำเปล่าก่อน1รอบค่ะ วิธีการล้างนะคะ เราจะไม่ใช้พวกสกอตไบรท์หรือว่าใช้ผ้าถู เราจะใช้มือเรานี่แหละค่ะ ถูที่กระจกเลนถูเบาๆก่อนนะคะ จากนั้นก็น้ำตัวเดิมได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำยาล้างจานลงไปนิดหน่อย ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ค่ะ เราจะล้างด้วยน้ำยาล้างจานนะคะ พวกคราบมันเนี่ยมันจะออกไปง่ายมากๆเลย ทำให้แว่นกลับมาใสปิ๊ง แต่เราจะไม่เอาน้ำยาล้างจานนะคะ หยดไปที่เลนส์แว่นโดยตรง ทำแบบนี้จะทำให้เลนส์แว่นเสียค่ะ วิธีการล้างนะคะ เดี๋ยวเคเลก็จะใช้มือนี่แหละค่ะ ไม่ใช้พวกผ้าพวกสกอตไบรท์ถูเนาะ ใช้มือถูเบาๆที่เลนส์แว่นนะคะ ถูกลับไปกลับมาค่ะ จะทำให้เลนส์แว่นของเราไม่เสียด้วยนะคะ จากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำแว่นนะคะ มาล้างน้ำเปล่าทำความสะอาดอีก
บอกแล้วตอนนั้นมันมีผ้าเช็ดแว่นอยู่
1-2 รอบค่ะ เอามือถูเบาๆแบบนี้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ วิธีล้างแว่นตานะ แว่นตาจะกลับมาใสสะอาดปิ๊งเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เมื่อล้างเสร็จแล้วเราก็จับแว่นแล้วก็สะบัดสะบัดเบาๆแบบนี้ เพื่อให้น้ำหลุดนะคะ เป็นอันว่าการล้างแว่นของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ค่ะวิธีการเช็ดแค่เลจะใช้ผ้าที่เขาเวลาเราไปซื้อแว่นมาเนี่ยเขาจะแถมผ้ามาให้ด้วยก็ใช้ผ้าตัวนี้เช็ด อย่าใช้กระดาษทิชชู่เช็ดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้เลนส์แว่นเสีย เช็ดถูไปถูมาได้เลยค่ะ เขาเป็นผ้าเช็ดแว่นโดยตรงนะคะ จะทำให้แว่นของเราไม่เสียถ้าหากว่าใครไม่มีผ้าเช็ดตัวนี้นะคะ ใช้กระดาษทิชชู่ได้แต่ว่าห้ามถูนะคะ กระดาษทิชชู่ค่อยๆซับเอาค่ะ จนกว่าจะแห้งนะคะ อันนั้นแบบนั้นก็จะทำให้เลนส์แว่นของเราไม่เสียเหมือนกันค่ะ เรียบร้อยค่ะ แว่นกลับมาสะอาดใสปิ๊งเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ใครนะคะใส่แว่นอยู่โดยเฉพาะแว่นสายตาใสๆแบบของแคเลเนี่ยค่ะ ก็ลองล้างวิธีนี้ดูนะคะเพื่อนๆค่ะ เพียงใช้น้ำยาล้างจานเท่านั้นเองค่ะ